ครับพี่น้องได้มาแล้วครับ สองใบครับ สองใบต่อยังก่อยได้ต่อวาสนาที่ตอนนี้
เออต่อวาสนา
ต่อต้นวาสนาโอ้โชคดีหลายนั่นน่ะ
คันต้นวาสนาเขาหูอยู่ผู้ใดเขาก็หู
หากไม่เป็นการรบกวนเกินไปกรุณาสละเวลาเล็กน้อยกดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิปขอบคุณครับ
นั่งขาหอดย้อนลุยนเด้ ไป เออนี่ล่ะเอ้ย
อืม
โอ้เจ๊กแมน
นี่นะ
เออ
แต่งขันหามาขอเอา
แต่งขันหามาขอเอา
ครับ มีบ่ดอกไม้ธูปเทียนมีบ่เทียนอยู่นี่เทียนอยู่นี่มีบ่เดี๋ยวดอกไม้เดี๋ยวแต่งข้าวเดี๋ยว
นี่ นี่ดอกไม้ จำดักนี่ เอาต้นกล้วยก็ลงตรงนี้
อืม ใบพลูพี่น้อง พออีกใบหนึ่งแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นเอาลักษณะนี้ครับ พลูสองหางครับผมพี่น้อง โชคดีมื้อนี้โชคดี
วันจันทร์ต้องมื้อนี้วันดี
วันดีติวันจันทร์วันดีติมื้อนี้ ครับ
เออนี่มันแตกข้างเดียวกัน
แต่ข้างเดียวกันเลยติ
นี่ แมนจังสิแมนเห็นบ่
อืม จังสิแม่นมันปะ
แมน
อืม
คันมันแตกคนข้างบันแต่กี้เป็นใบใหญ่มันถึงแตกกลางเขามาโอ้ยหนาตึบเลย
มันสิงามกว่านี้เห็นปะอันนี้มันก็
แมน ตอนนี้มันใบน้อยซื่อๆ
อืม ครับ บ่ได้ดูแลมันก็เลยนั่นซื่อๆดอก
แมนว่าได้ใส่ปุ๋ยว่าได้นั่น
ครับ
อันนั้นเขาเขาคันผู้ใดมีโชคเด้เพิ่นก็เว้าตอนมามาตอนมาซื้อเพิ่นดอกเราก็ว่าซื้อไปปลูกยายบ่ว่าตาอันผู้อันเคี่ยวหมากเคี่ยวหยังซื้อไปเอาโชคเอาลาภว่าซั่นว่า
อืม
ยามเฮาสิเลี้ยงไร่เลี้ยงนามันมันบ่มีนะ
แม่นอยู่ดอกเขาก็ต้องใส่ของ
เออมันต้องซื้อเขาก็สิบบาทเท่านี้บัดนี้เฮาบ่ได้เคี่ยวแม่นบ่
อืม
มันก็หมดไป
สวัสดีครับพี่น้องคลิปนี้สิพามาหา ใบพลูสองหางครับพี่น้องผู้เขี่ยวหมากพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮานี่ละนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามีความเชื่อบอกมาว่า ของดีแนวนี้มีพกพาเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็สิเป็นการมงคลต่อสถานะการเงินว่าซั่นเด้ครับเพิ่นว่านะครับ เงินสิบ่ขาดมือเพิ่นว่าซั่นเพิ่นเชื่อแบบนั้นครับ เห็นเรามาแบบนั้นอีหลีครับพี่น้อง พลูสองหาง สิว่ามีความเชื่อมาจากทางล้านนาซะทีเดียวเลยนั่น ก็บ่แม่นปานใดแหมครับ เพราะว่าแถบภาคอีสานเฮาหรือคนใกล้ตัวที่ผมได้สัมผัสได้พบเจอมานี่ คนรอบตัวผมนี่ก็รู้สึกว่า ความเชื่อด้านนี้ก็มีก็มีหลายคนนะครับ มีความรู้หลายคนนะครับ เท่าที่ไปสอบถามแล้วก็เว้าคุยกันนะครับ ก็ความเชื่อมีทิศทางเดียวกัน คือเพิ่นว่ามีอิทธิคุณทางเสน่หาอย่างรุนแรง เมตตามหานิยมสูงนะครับ อานุภาพหลายว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ โดยความเข้าใจได้ครับ ส่วนใหญ่สิเป็นที่ต้องการของพวกพ่อค้าแม่ขายนะครับ นักเจรจา นักเว้านักจาหาขายสินค้าตลอดจนศิลปินนักร้องนักแสดงจังซี่เพิ่นเพิ่นก็เรียกร้องหลายเด้ครับ พลูสองหางนี่ พระเอกนางเอกหมอร้องหมอลำหมู่นี่ก็แม่นเด้ครับเพิ่นว่าก็เคยมีคนถืออยู่นะครับ ก็มีคนแสวงหาอยู่วันเถาะหาบ่น้อยวันเถาะไป ของดีมันก็สิมีตามความเชื่อแหละพี่น้องครับ ทั้งหมดทั้งมวลนั่นก็ขึ้นอยู่กับผู้ถือครองนำเด้ครับ มีศรัทธามีศีลมีธรรมนำแน่นะครับ อิทธิคุณของขลังนี่ก็สิเกิดประเสริฐศรีเพิ่นว่านะครับ ขอให้เฮายึดถือความดีเป็นหลักเพิ่นว่า แล้วก็บ่แม่นว่า <laughs> ได้มาแล้วสินอนท่าตะโชคตะลาภมันก็บ่แม่นเด้ครับนะครับ ถือความดีเป็นหลักหนักแน่นในศรัทธาบารมีสิแผ่กว้าง ห่วงบุญสิหลายเพิ่นว่านะครับ คำว่าห่วงบุญเนี่ย ห่วงบุญก็เพิ่นก็สิหมายถึง บุญญาบารมีที่แผ่กว้างไกลไพศาลไม่รู้จบจังซี่นะครับนะคำว่าห่วงบุญนะครับ ครับ ก็คือว่าล่ะพี่น้องบ่แม่นว่าเอาใบพลูสองหางใส่กระเป๋าแล้วก็ บ่สร้างเวียกสร้างงานนอนรอแต่โชคแต่ดวงอยู่หั่น มันก็ บ่แม่นเด้ครับพี่น้อง เฮาก็ต้องขยันนำแหน่ ถามว่า พกแล้วรวยบ่อันนี้ก็ตอบบ่ได้ล่ะครับ แต่เฮ็ดแล้วสบายใจขึ้นมีความหวังขึ้นนะครับมั่นใจกว่าเก่า เมื่อเฮามั่นใจโอกาสก็สิตามมาครับพี่น้องมันอยู่ที่เฮามีความเลื่อมใสศรัทธาบ่นะครับ ถ้าถามผู้เว้า ก็ อย่าถามผมเถอะครับอย่าถามผู้เว้าเถอะนะความหมาย <laughs> ว่าพกแล้วมันสิรวยอีหลีติอย่าถามจังซั่นเถอะครับผมเองก็บ่มีคำตอบให้ดอก บอกได้แต่เพียงว่าการนำเสนอนี้อาจสิเป็นที่พึ่งทางจิตใจให้คนได้มีความหวังมีกำลังใจสู้ สู้ไปหน้าบ่ถอยนะครับเพิ่มหนทางสร้างโอกาสที่ดีให้กับเจ้าของนะครับ ให้หยังก็บ่ท้อสู้ให้กำลังใจเจ้าของดอกพี่น้อง เฮ็ดเอาสร้างเอานะครับ บ่เชื่อก็บ่ได้ว่ากันอันนี้นะครับ แต่ว่าผมมาถือเป็นความดีความเชื่อที่เพิ่นเล่าต่อกันมา เฮาก็สิบ่หาไว้แน่ติเพื่อความมั่นใจเจ้าของนะครับ โชคลางคันบ่สร้างบุญกุศลมันก็สิได้บ่อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับเฮาก็ต้อง ของคู่กันเฮาก็ต้องทำมาทำไป ให้มันครบนะครับ วิธีขอใบพลูสองหางนะเพิ่นก็ว่า จัดขันหาไปพี่น้อง ดอกไม้หาคู่เทียนหาคู่เพิ่นว่าจังซั่นเด้ครับ อันนี้ก็ผมก็เฮ็ดมาเป็นตัวอย่างนะครับพอดีผมไปพ้อแล้วก็ไปหามาไปขอ จากคนรู้จักที่เพิ่นปลูกพลูปลูกหยังไว้นะครับตัวเพิ่นเองเพิ่นหาบ่เห็นดอกพอดีผมไปเจอก็เลยเห็นนะครับ ได้มาสองอันก็เลยแบ่งกันผู้ละใบกับเพิ่นกับผู้เป็นเจ้าของนะครับ ก็ถือว่าได้ของดีนะครับเพิ่นก็บ่ได้มีคำเว้าหยังหลายเพิ่นก็ว่าแต่งขันหาอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เฮาแนวใดดีเฮาก็เว้าเอาเพิ่นว่าจั่งซั้นเด้ขอเพิ่นดีๆ ขอไปพกไปผ้าขอไปหุงไปเฮือง ขอไปสร้างเนื้อสร้างตัวสิสร้างความดีความงามอิหยังเฮาก็ว่าไปนะครับ ทำบุญทำทานยามมีโอกาสเฮาก็บอกเพิ่นเว้าเอานะครับ ของดีเฮาก็ต้องเว้าแน่นะครับ แม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทาง เพิ่นก็มีผู้ดูแลมีผู้อันนั้นหมดแล้วครับ ความหมายนะครับตามศรัทธาของเฮาเนี่ยเฮาเฮาก็ต้องมีใจใส่ศรัทธาแน่มันจังสิ ขึ้นโยงโยงเพิ่นว่าจั่งซี้นะครับอันนี้คือคำแนะนำจากเพิ่นนะครับ ย้ำอีกเทื่อนึงขันห้าครับ มีเทียนกับดอกไม้ครับ เทียนหาคู่ดอกไม้หาคู่แค่นั้นพอครับอย่างอื่นบ่มีเพิ่นว่านะครับ นอกนั้นก็เพิ่นบ่ได้เอานะครับเฮาเอาแต่เทียนกับดอกไม้พอนะครับใส่ขันไปใส่จานไปนะครับ คำเว้าคาถานั่นก็บ่มีมีแต่คำเว้าที่เฮาต้องเอ่ยขอเอา คิดพ้ออันใดดีเฮาก็เว้าไปนะครับ เชิญอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีหยังก็ว่าไปนะครับ รุกขเทวดาทั้งฟ้าดิน ให้ดลบันดาลให้โชคดีโชคหมานเฮาก็เว้าไปตาม ที่เฮาคิดพ้อนะครับอันนี้คือวิธีการไปขอนะครับที่ผมไปขอมาเนี่ยครับนี่อย่างในคลิปนี้แหละครับ ท้ายสุดนี้ก็ให้อยู่แดงมีฮีมีเงินล้นบ้านโชคหมานล้นของในห้องให้มีแต่ทองคำก้อนยามนอนก็ให้ได้เงินหมื่นยามตื่นก็ให้ได้เงินแสนมีแฟนก็ให้ฮักให้หอมเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายแล้วผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเด้อครับเด้อเดมือแกแด้ไปกดจึ๊กให้จักหน่อยนะก็เป็นพระคุณอย่างสูงแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ครับพี่น้องได้มาแล้วครับ สองใบครับ สองใบต่อหยังก่อนได้ต่อวาสนาที่ตอนนี้
เออต่อวาสนา
ต่อต้นวาสนาโอ้โชคดีหลายนั่นนี่
คันต้นวาสนาเขาหูอยู่ผู้ใดเขาก็หู
ตอนนั้นเป็นตอบักย่อมติต้นว่าหัน
เออตัวนั้นเป็น